กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า คอขวดของเรา สวัสดีค่ะ ซุปเปอร์แดงตะลุยครัว ไก่กับไข่ อะไรเกิดก่อนกันนะ โอ้ เป็นปัญหาโลกแตกจริงๆเลยนะเนี่ย วันนี้เรามีเมนูเกี่ยวกับไข่ค่ะ คือแกงจืดไข่น้ำ หมูถอดลูกเงาะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันเลยนะคะ ก่อนเริ่มรับทำอาหาร เราควรจะต้องล้างมือให้สะอาดกันก่อนนะคะ เริ่มกันเลยนะจ๊ะ เริ่มที่ซอยกระเทียมกันให้เป็นเล็กๆ ซอยกันไปเลยจ้า เอาใส่ภาชนะพักไว้ก่อนนะ เรียบร้อยแล้วล่ะ เห็ดออรินจิค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ เรียบร้อยละ ขาวจัง ต้นหอมค่ะ หั่นประมาณ1นิ้วนะ ขึ้นช่ายค่ะ หั่น1นิ้วเหมือนกันเลย วันนี้มีผักหลากหลายเนาะ สีสันสวยงามด้วย ต่อด้วยแครอทเลยค่ะ ปอกเปลือก แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำนะ ตามด้วยวุ้นเส้นแช่ในน้ำให้นิ่มเลยนะคะ แล้วก็มาหั่นให้ละเอียดยิบยิบนิดนึง แล้วก็ใส่ภาชนะพักไว้นะจ๊ะ เราจะมีเป็นหมูบะช่อทรงเครื่องของ CP ค่ะ อันนี้เป็นหมูที่เขาปรุงสำเร็จรูปมาแล้วของ CP เราเอามานวดคลุกเคล้ากับวุ้นเส้นได้เลยนะจ๊ะ ให้เข้าเนื้อกันเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องปรุงรสแล้วนะคะ เพราะว่าเขาทำมาสำเร็จรูปแล้ว แล้วก็ถูกอนามัยด้วยนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มาปั้นกันเลยจ้า มีเงาะอยู่ข้างๆให้ดู นี่ไงคะ หมูถอดลูกเงาะ เหมือนลูกเงาะมะ <laughs> ตามด้วยไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่ใช้ไข่ไก่3ฟอง ตอกไข่กันไว้เลยจ้า เหยาะแม็กกี้นิดนึงนะคะ แล้วก็เจียวกันเลยจ้า ใส่น้ำมันในกระทะ แล้วก็เจียวกระเทียมเลยจ้า ให้เหลืองหอมนะจ๊ะ กระเทียมเนี่ยจะเอาไว้โรยหน้าแกงจืดให้หอมๆ เจียวให้เหลือง แล้วก็ตักขึ้น พักไว้นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว กระทะใบเดิมเลย ใส่ไข่ที่เจียวตีกันไว้ลงไปเลย เจียวไข่เป็นปกติเลยจ้า แล้วก็พลิกไป พลิกมา แล้วก็เจียวไปให้เหลืองๆกรอบๆนะจ๊ะ หั่นในกระทะเลยค่ะ ให้เป็นชิ้นพอคำเนาะ ให้เจียวในกระทะ ให้เป็นสีเหลืองทองกรอบๆหน่อยนะ แล้วก็ คั่วกันไปนิดนึง ตักขึ้นใส่จานพักไว้ก่อนนะคะ โอ้โห ฟูดีจังเลย สีสันสวยค่ะ ตามด้วยซุปไก่ก้อนคนอร์ ครึ่งก้อน เกลือครึ่งช้อนชา น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ นะคะ แล้วก็ซอสปรุงรส 2 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมสักครึ่งช้อนโต๊ะ นะคะ น้ำที่เราเติมเข้าไป2ถ้วยตวง แล้วก็น้ำตาลทราย 2 ช้อนชา พริกไทยตามชอบ แล้วก็ตามด้วยรากผักชีสักนิดหนึ่ง คนเลยจ้า น้ำเริ่มเดือดแล้ว เอาหมูบาช่อที่ปั้นหมูถอดลูกเงาะ ใส่ลงไปในกระทะเลยค่ะ ดูหมูเหมือนลูกเงาะไหมคะ น่าจะเหมือนนะ <laughs> แล้วก็เริ่มคนให้หมูสุกนะจ๊ะ แล้วก็ ปล่อยทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง ใส่แครอท แครอทจะ แข็งอะค่ะ สุกยากนิดนึงใส่ก่อนเลย ตามด้วยเห็ดออรินจิเลยค่ะ แล้วก็ใส่ไข่เจียวที่เราเจียวกันเสร็จแล้วใส่ลงไปเลย ตามด้วยต้นหอมค่ะ ขึ้นช่ายจ้า คนให้ทั่วเลยค่ะ และหลังจากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง ให้น้ำเดือด ซึมเข้าไปในเนื้อของอาหาร ให้รสชาติกลมกลืนกันนะคะ พักไว้แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ หลังจากนั้นก็ได้เวลาเสิร์ฟใส่ชามแล้วค่ะ สีสันสวยจังเลย เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะมีกระเทียมเจียว เราก็มาโรยกระเทียมเจียวกันเลย ยิ่งเพิ่มอรรถรสของอาหาร เพิ่มรสชาติ ให้หอมมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็โรยด้วยพริกไทยตามชอบเลยค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้ว แกงจืดไข่น้ำหมูถอดลูกเงาะค่ะ ตอนนี้ได้เวลา รับประทานกันแล้วจ้า เอาหมูลูกเงาะจ้า เยี่ยมใช่ไหมคะ โอเค ตอนนี้เรามาดูสาระเกี่ยวกับไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่เป็นแหล่งโปรตีนราคาถูก อีกทั้งยังเต็มไปด้วยสารอาหารต่างๆมากมายที่จำเป็นต่อร่างกายนะคะ มีส่วนช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยนะ ช่วยบำรุงสายตา บำรุงสมอง บำรุงหัวใจ แล้วก็บำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง และที่สำคัญเลยช่วยบำรุงผมและเล็บได้ด้วย โอ้โห สรรพคุณมีเยอะมาก มีประโยชน์มาก ดังนั้นต้องกินไข่ทุกวันนะคะ แล้วก็จะมีรายการเกิดขึ้นว่าเราไปจ่ายตลาดเท่าไหร่ เมนูนี้รับประทานได้ 2-3 ท่านนะคะ ฝากกดติดตามช่องซุปเปอร์แดงตะลุยครัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ